ค่ะก็ มาทำทอดหมูนะคะ ทอดหมูกระเทียมนะคะ ให้โอมกับน้ำมนต์ ยายก็จะเอาหมูลง น้ำมันน้อย น้ำมันใส่อีก น้ำมันจะหมดแล้ว หมูก็พอดีหมดพอดีนะคะคุณจากคุณพี่เพชรสมรชัยพรนะคะ ที่สนับสนุนมานะคะ พอดีนี่แหละทอดให้เด็ก ก็ ให้เด็กด้วยแล้วก็ ให้ยูทูบเบอร์เราด้วยเนาะ ก็ขอขอบคุณคุณพี่เพชรสมรนะคะ ที่ คุณพี่สำราญเนาะคุณสำราญนะคะ คุณ อันนี้ไม่ใช่ของหมูของ สำราญ นะเพื่อน สำราญ แต่คุณพี่ผู้วานสั่งผ้าถุงให้ คุณพี่เพชรสมรนะคะ สั่งผ้าถุงจากป้าคำใสนะคะป้าคำใสเอามาให้เมื่อวาน ขอบคุณคุณพี่เพชรสมร ชัยพรแล้วก็ คุณ สำราญชัยเดชนะคะ ล้างจาน น้ำมันใส่อีกนี่รู้สึกว่าน้ำมันน้อย อ่ะใส่อีก ยาก็จะ ล้างจาน ไปด้วยนะคะ นะจานก็เยอะเนาะล้างจานก่อน ล้างจาน
เอาย่าชิมเองฝนจะตกแล้
จ้า
ว
ยังว่ามาตกหน่อยฝนเอ้ย
อืม ย่าทำอะไรคะ
ย่าทอดหมูให้เด็กให้สองหนุ่ม
อ๋อ ตำส้มตำให้น้องด้วยไหมย่า
ตามเลย
โอเคตำส้มตำให้น้อง
ตามเลย
หมูทอด
เนี่ยเขาก็ชอบแหละกินกับทอดหมู
หนูกำลังว่าจะกลับมาทำให้น้องๆอยู่ ดีเลยย่าทอดหมูก็จะตำส้มตำให้
จ้า จ้าจ้า
น้องมนต์กินแน่นอนเลย
กินโอมก็กินจ้ะ
อืม นี่ไงคะ
โอ้
คุณตุ๊กกี้จัดส้มตำให้
จ้า
บอกเลยแซ่บ
นึกว่าลูกพี่ยังไม่เสร็จล้างจานยังไม่เสร็จว่าจะเอาให้
ๆทำไวมาก
เร็วมากเลยไวมากเลย
แม่ค้าต้องไวลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนาน
อ๋อ
<laughs>
วัยรุ่นใจร้อน
เสร็จแล้วค่ะ
ก็อยากยกอันนี้ออกอยากล้างอันนี้เดียว ล้างตรงนี้นี่แต่มันยกไม่ไหวมันหนัก
อ๋อเดี๋ยวหนูช่วยยกค่ะย่าเอาไปนั่นก่อนเดี๋ยวช่วยกันยก
อยากยกออกยกเราออกเอาถ้วยชามมาไว้ตรงนี้
เดี๋ยวช่วยยก
เดี๋ยวไอ้พวกมาก่อนไอ้พวกอยู่ไหน
ปุ๊บไปบ้านพี่นวัดค่ะเดี๋ยวมา
มายกออกล้างมันอันนี้แล้ว
อิชอันนี้นะคะ ให้ขนมจีนเด็กๆไปด้วย เผื่อน้องกินขนมจีน
จ้า
อิช เรียบร้อย นี่นะคะ ขนมจีนตำซั่ว ไม่ใช่ตำซั่วสิตำส้มตำ ส้มตำปูเค็ม นี่นะคะพี่ๆส้มตำปูเค็มฝีมือพี่ตุ๊กกี้วันนี้เด็กๆได้กินส้มตำกับหมูทอดข้าวเหนียวไปค่ะเสิร์ฟกัน เสร็จแล้วย่า ชับชับชับเสร็จแล้ว
เก็บเพื่อออกจากอันนั้นก่อนแล้วก็อัน
เดี๋ยวก่อนยกออกไปเดี๋ยวเอาน้ำฉีดก่อนย่า
ออกก่อน
เอาน้ำฉีดให้มันเสด็จก่อนแล้วค่อยยกค่ะ เพราะว่ามันไม่
อันนี้ย่าล้างแล้ว
เดี๋ยวจัดการก่อน
จ้าแล้วแต่เดี๋ยวยกอันนี้มีถ้วยนี่เอาออกทีละใบเอาไปไว้เอาไว้ตะกร้าโน้นแล้วก็จะค่อยยกออกมันยกไม่ไหวตึงมันหนักมาก
เดี๋ยวจะฉีดน้ำก่อน
สีมันก็ไม่ออกถ้าเราไม่ถู มันต้องถูพื้น โอ้ ตำมะละกอหมูทอดนะคะสำหรับกับข้าวสองหนุ่มวันนี้ น้องตุ๊กกี้ตำ ปูเค็มเนาะตุ๊กปูเค็มกับ
ใช่ค่ะ ตำปูเค็ม
ขนมจีน เราต้องนี้ออกก่อน แล้วเราจะยกไม่ไหว จานเลยจานเลอะเทอะเลย จานใหญ่มาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ